วันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 8 นาฬิกา นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร เข้าร่วมโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน กิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์การให้ได้มาซึ่งสมาชิกคุณวุฒิ 2567 ณ ห้องทับทิม โรงแรมชุมพรการ์เด้น อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยมีนายธนนท์ พันภีภาค รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในโครงการ เวลา 8:30 น.นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิต สมพงษ์ นิติกรชำนาญการรักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวจุฑามาศ แก้วประดับ นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดชุมพร สำนักงานสาธารณสุขอำเภอท่าแซะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชุมพร และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอท่าแซะ เข้าสุ่มตรวจสารเสพติด ลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ ณ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอท่าแซะ และบริษัทอีซูซุสุพรพันธ์จำกัด สาขาท่าแซะ ลูกจ้างรับการตรวจสารเสพติดจำนวน 160 คน สัญชาติไทยทั้งหมด ไม่พบผู้ติดสารเสพติดแต่อย่างใด เวลา 9 นาฬิกาถึง 17:30 น.นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางนิรสาผสมธาตุ เจ้าพนักงานแรงงานอาวุโส ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวในพื้นที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร จำนวน 7 แห่ง ประเภทกิจการก่อสร้าง และร้านรับซื้อไม้ยางพารา มีลูกจ้างรวม 41 คน เป็นชาย 31 คน หญิง 10 คน สัญชาติเมียนมาทั้งหมด ไม่พบการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 และที่แก้ไขเพิ่มเติม วันอังคารที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 7:30 น.นางถนอมจิต แก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิต สมพงษ์ นิติกรชำนาญการรักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมโครงการจังหวัดพบประชาชน จังหวัดชุมพร หน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำปีพุทธศักราช 2567 ครั้งที่ 5 ณ โรงเรียนพระลักษณ์ราษฎร์บำรุง หมู่ที่ 2 ตำบลพระลักษณ์ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสเข้าถึงบริการภาครัฐได้อย่างทั่วถึง และส่วนราชการหน่วยงานในจังหวัดชุมพร ได้พบปะเยี่ยมเยียนรับฟัง รับทราบปัญหาของประชาชนในพื้นที่ โดยมีนายธนนท์ พันภีภาค รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานเปิดโครงการ เวลา 9:30 น.ชุดเฉพาะกิจ ตรวจสถานประกอบกิจการแปรรูปสัตว์น้ำ จังหวัดชุมพร นำโดยนายวรัตน์ มาประณีต รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นหัวหน้าชุด เข้าตรวจสภาพการจ้างการทำงานแรงงานเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในสถานประกอบกิจการแปรรูปสัตว์น้ำ ในพื้นที่อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร จำนวน 3 แห่ง คือ 1. บริษัทซีเฟรชอินดัสทรี จำกัด มหาชน ประกอบกิจการห้องเย็นและแปรรูปอาหารทะเล 2. ห้างหุ้นส่วนจำกัดแพรพรเพชร PPP ประกอบกิจการแปรรูปสัตว์น้ำ 3. ห้างหุ้นส่วนจำกัดพออีฟอาร์ประกอบกิจการแปรรูปสัตว์น้ำ ซึ่งจากการเข้าตรวจทั้ง 3 แห่ง ไม่พบการกระทำความผิดตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องของแต่ละหน่วยงาน วันพุธที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 16:30 น.นายธนนท์ พันภีภาค รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธีขึ้นภาพพระราชทานห่มพระปางวัดประเดิม ประจำปีพุทธศักราช 2567 เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในโอกาสวันวิสาขบูชา โดยมีนางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ข้าราชการพลเรือน ศาล ทหาร ตำรวจ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชน พุทธศาสนิกชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ณ วัดประเดิม ตำบลตากแดด อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร วันพฤหัสบดีที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.นางถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ ดำเนินการจัดโครงการเหล่าเซฟตี้ รวมพลังจิตอาสา ร่วมใจขับเคลื่อนความปลอดภัย เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ตำบลนาชะอัง อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร เวลา 13 น.ถึง 16:30 น.นายถนอมจิตแก้วเกื้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มอบหมายให้นางสมจิตสมพงษ์ นิติกรชำนาญการรักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวกัญญาณัฐเกตทอง นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมหลักการพื้นฐานด้านสิทธิมนุษยชน มีวัตถุประสงค์เพื่อการปลูกฝัง สร้างการรับรู้ความตระหนักรู้ ด้านสิทธิมนุษยชนผ่านอิเล็กทรอนิกส์ โปรแกรมซูม มีตติ้ง โดยมีนางสาวสุนันท์เพชรชู ผู้ตรวจราชการกรม เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ถึงวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ดำเนินการตรวจคัดกรองเบื้องต้นและสัมภาษณ์แบบรบ.1 ลูกจ้างแรงงานต่างด้าวในกิจการเรือประมงทะเล ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกจังหวัดชุมพร ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออกอำเภอหลังสวน มีนายจ้างจำนวน 28 คน ได้นำลูกจ้างเข้ามาคัดกรองทั้งหมด 36 คน ผลปรากฏว่าไม่มีการบังคับใช้แรงงานและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด ตรวจคุ้มครองแรงงานประมงทะเล ตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 24 นาฬิกา ถึงวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 23:59 น.จำนวนเรือที่ผ่านการตรวจจำนวน 147 คน ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจจำนวน 2,600 คน แยกเป็นสัญชาติไทยจำนวน 592 คน สัญชาติเมียนมาจำนวน 1,592 คน สัญชาติกัมพูชาจำนวน 410 คน สัญชาติลาวจำนวน 5 คน และสัญชาติอื่นๆ จำนวน 1 คน